สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสลาม เป็นสลามที่ขายนะสูตรนี้ขายนะคะ สูตรใหม่เลยด้วยซ้ำไปสูตรที่ทำจาก โยคีนะ โยคี คือ อุ้ย จิ้มจิ้มจิ้ม ยืดมันถ้าขายอ่ะมันเนื้อมันดินเลย ก็คือถ้าขายนะคะอาจจะมีกลิ่นหน่อยมันมีอีกสูตรหนึ่งอันนี้เป็นสูตรที่สองแล้วนะที่เรา คิดเองนะคะถ้ามันซ้ำคนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะ แล้วยังมีน้ำยาโดยเฉพาะอีกด้วยนะคะ
ใส่ของมันใจง่ายนะ
เพราะผงโยคีมันก็คล้ายๆกับ ผงหอมเลยนะ ก็คล้ายๆนะคะวันนี้ขอใช้แฟลชเพราะว่าอยู่ด้านล่าง ยืดได้ไม่จำกัดโอ้ยติดกล้อง <gasps> ติดกล้องติดกล้อง โอเค คือมันสนุกอะเล่นแบบเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะขายออกหรือเปล่าก็นั่นแหละ คือหลังจากที่หายกันไปนานก็จะมาอัดคลิปสลามอยู่แต่ให้ดูนะคะแต่คลิปหน้ามันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแป๊บหนึ่ง คลิปหน้าเราจะมารีวิวไอ้นี่สอนทำสลามฉันไม่ได้สอนเลย จะเอาเป็นสูตรโยคีนะก่อน ไอ้สูตรโอ้ยสูตรที่เป็นน้ำยานะคะยังไม่สอนเพราะว่าตอนนี้น้ำยาหมด แล้วถ้าจะกว่าจะคลิปหน้ามันอาจจะนาน เพราะว่ากาวหมด น้ำลายเอเลี่ยนก็ไม่มี สูตรนี้ต้องใช้น้ำลายเอเลี่ยนนะคะแต่สูตรนี้มีไม่สารอันตรายนะ ไม่มีบอแรกไม่มีผงซักฟอกไม่มี ผงหอมค่ะ ส่วนสูตรที่เราแบบ อะไรอะ ที่คิดน้ำยาขึ้นมาเองอะ มันไม่มี อะไรโยคีผงหอมผงซักฟอก ไม่มีบอแรกด้วยนะ
รีโมทไปไหนหมดเลย
สูตรผงซักฟอกมันจะเป่าโป่งไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไอเนี่ย เนื้อมันไม่ได้ไอนี่ขนาดนี้แต่เดี๋ยวนะ อ่ะโอเคละ ก็จะประมาณนี้ยืดมา ยืดได้ไม่จำกัดนะ โอเค ก็ได้หาที่ตั้งกล้องได้ละแผ่ด้วยบอก จริง ยืดโอ้ย ถ้าใช้แรงยืดไป อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะยืดง่ายมันก็จะแบบขาดง่ายนะคะ จิ้มให้ดูเลยนะมันเหมือนดินอะเนื้อมันเหมือนดินมาก เนื้อเหมือนดินแพร่ไดบางดอง โอเค
เฮ้ยหมดไปไหนอ่ะเฮ้ย
ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนมาติดตามอยู่นะก็ยังไม่ถึง100เลยถ้าสมาชิก100คนนะคะก็เดี๋ยวเราจะจัดกิจกรรมแจกสูตรสลามนะคะ
ฮะ นี่โม มาบูฮูหรอ
โอเค ใช้วิธีจับอ๋อเดี๋ยวเนี่ยมันจะยืดได้ไม่จำกัด
อืม
เห็นปะ มันก็จะเหลือแค่นี้ คือมันจะยืดได้ไม่จำกัดนะคะ
บิกินี่
มันยืดแบบยืดมาก แล้วก็แผ่ได้บางมาก สูตรนี้เราคิดขึ้นมาเองถ้าใครคิดว่าเราทำซ้ำนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะ
โอ้
เดี๋ยวเป่าให้ดูเลย ในคลิปนี้แหละ ใช้หลอดเป่าอันนี้มันจะเป่าไม่ได้นะเพราะว่าแป้งมันแข็งเกิน
อืม
โอ๊ยติดผม
อืม โอ้ย
มาจิ้มคลิปนี้อาจจะยาวนะเพราะว่า มันสนุกกับการเล่นสลามมากเลยนะคะ โอเค ก็ปาเข้าไป4 นาทีแล้วนะ โอ้ย ก็ไม่มีอะไรละ ก็มีสลามยังมีอีกอันนึงนะคะอันนี้มันแข็งไปละมันเหมือนดินมากเลย
นี่มันเอาขวดอันนี้นะเนี่ย
ดู
จะบอกขวางหลังบ้านเอาไว้ขาย
อันนี้เพิ่งทำเสร็จอันนี้แบบ ทิ้งไว้นะ คือเนื้อมัน เนี่ย มันแข็งๆนะคะ เนี่ยมันแข็งๆนะ เดี๋ยว อุ้ยอาจจะเห็นผมเรานะคะ ก็คือสูตรนี้เนื้อมันเหมือนดินนะถ้าใครแบบต้องการสูตรอีกสูตรหนึ่งก็ สั่งกันมาได้นะคะ เคย ร้านเราก็มีขายสกุชี่บ้างนะแต่เอ้ยมันก็ไม่เชิงว่าขายหรอกจะเอาแต่ของปล่อยนะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่าจะยังจะมีสกุชี่ที่เราไม่ชอบหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็จะปล่อยนะคะสกุชี่ตอนนี้เรายังสะสมอยู่น้อยอยู่นะ ก็ยังจะไม่ปล่อยนะคะ คือมันยืด มาเดี๋ยวเราจะจิ้มจิ้มจิ้มโอเคค่ะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะก็สลามก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็สนุกกับการเล่นสลามมากถ้าใครลองเล่นสูตรนี้ดูแล้วก็จะ มันมากเลยนะคะก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ้ย